คุณคาโทเรียน นี่นักสืบแอเรียล ส่วนผมนักสืบตูโพสกี้ ใครสวมนั่นให้
อืม
ใครสวมนี่ให้คุณ
เออสักคนละมั้งครับ
ทำไมไม่ถอดออก <laughs> ดูโง่
ก็ผมไม่รู้นี่ครับว่าคุณจะถอดอ่ะ
ดูโง่
ครับครับครับ
อย่างที่พูดไป นี่นักสืบแอเรียล ส่วนผมนักสืบตูโพสกี้
เอาเป็นว่านะครับ ไม่ว่าพวกคุณจะมาถามอะไรผมเนี่ยผมยินดีที่จะตอบทุกอย่างเลยจริงๆผมยินดีมากจริงครับ
เออ พูดเข้าท่าดีนี่
ก็ผมอ่ะไม่เหมือนกับพวก คุณก็รู้ใช่ไหมครับว่าพวกไหน
พวกไหนหรอ ผมไม่เห็นรู้เลย
โอ้ก็พวกที่ไม่เห็นหัวตำรวจไงครับชีวิตเนี้ยผมไม่เคยมีเรื่องกับตำรวจเลยนะครับจริงๆนะ
ไม่เคยจนถึงตอนนี้เลยสินะ
คุณหมายความว่ายังไงครับ
ให้พูดซ้ำอีกรอบ แกไม่เคยมีเรื่องกับตำรวจจนถึงตอนนี้เลยสินะ
เอ้านี่ผมกำลังมีเรื่องกับตำรวจอยู่เหรอ
แล้วแกมาทำอะไรที่นี่วะ
เออก็คงมาช่วยคุณสืบสวนคดีอะไรสักอย่างหรือเปล่า
อ๋อ งั้นเราคงต้องเป็นมิตรกัน นี่อาจจะเป็นแคมเปญตำรวจพบปะประชาชน เราคงต้องเป็นมิตรกันงั้นสินะ
อืมไม่ไม่ครับไม่
แกโดนบุกบ้านพร้อมหมายค้น โดนปิดตาด้วยไอ้นี่ แล้วลากออกจากบ้าน นี่เหรอแกเรียกว่าการเป็นมิตร
ก็เขาไม่ใช่มิตรแต่ก็ไม่ใช่ศัตรูนะครับ
เดี๋ยวตีกระบาลแยกแม่ง
คุณพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงเนี่ย
ฉันพูดไม่ชัดหรือ ทูโบสกี ฉันพูดไม่ชัดหรือ
เปล่า แกพูดชัดแล้วล่ะ ชัดมากด้วย
ฉันก็ว่าพูดชัดแล้วนะ
ก็ คุณพูดชัดแล้วครับแต่ผมจะบอกทุกอย่างที่คุณอยากรู้เลยไง
งั้น ก็เริ่มเลยเถอะ ดีไหม สงสัยบ้างไหมว่าทำไมเราถึงพาคุณมาที่นี่ เพราะว่าคุณต้องคิดไว้บ้าง
ผมไม่รู้อะไรเลยจริงๆไม่รู้อะไรเลยครับ ไม่ไม่
ทำไมไม่จับมันทรมานซะ เรื่องเหี้ยนี่จะได้จบ
ใครเป็นเจ้าของคดีนี้แอเรียล ฉันหรือแก ขอบใจ อย่าไปฟังมัน กลับเข้าเรื่อง คิดบ้างไหมว่าทำไม เราถึงพาตัวคุณมาที่นี่
โอ๊ยผมคิดจนสมองจะระเบิดแล้วครับแต่ทำยังไงผมก็คิดไม่ออก
คิดจนสมองจะระเบิด แล้วก็คิดไม่ออกเลยเหรอ
ใช่ครับก็ตั้ง ก็ไม่นะครับไม่
คือใช่หรือไม่ใช่
เออใช่ใช่ครับ
หืม
ก็ตั้งแต่ที่ผมอยู่มาเนี่ยผมไม่เคยมีเรื่องกับตำรวจเลยนะครับในชีวิตเนี้ยผมไม่เคยแหกกฎหมายรัฐบาลอะไรเลยสักอย่าง
สมองจะระเบิด แต่ก็หาเหตุผลไม่ได้สักข้อเลยเหรอว่าทำไมเราถึงพาคุณมาที่นี่
ก็อาจจะได้สักข้อนะครับก็ผมไม่รู้ว่าเหตุผลมันจะได้พอไหม แต่ว่าผมว่ามันก็คงเกี่ยวโยงกันถึงแม้ไม่รู้มันจะเกี่ยวโยงกันยังไงก็เถอะ
เกี่ยวข้องกับอะไร อะไรเกี่ยวกับอะไร หรืออะไรกับอะไรกันแน่
ก็ ที่พวกคุณอะอยู่ดีๆก็พาผมออกจากบ้านของผมยามวิกาลแล้วก็เอางานเขียนของผมเนี่ยออกมาไว้ตรงกองเอกสารหน้าผมเนี่ยแหละครับที่ผมเห็น
ไหนผมวางไว้ไหนอ่านเอกสารนี่แล้วเหรอ
เออผมแค่เหลือบไปเห็นชื่อเรื่องเองครับ
เอกสารนี่นะอาจเป็นความลับของทางราชการที่แบบว่าลับมากๆมากๆเลยก็ว่าได้
อ๋อผมก็แค่เผลอใช้หางตาเหลือบไปมองแค่นั้นเอง
อ๋อเห็นจากหางตาเหรอ
ใช่
แต่เดี๋ยวก่อนถ้าเห็นจากหางตาแล้วก็จะต้องมองจากมุมนี้ นี่ไง มุมนี้หันข้างแบบนี้มุม
คือผม
นี่ไงมุมนี้หันข้างแบบ
คือ อ๋อไม่ใช่นะครับคือผมหมายถึงผมเห็นจากหางตาส่วนล่างนะครับ
อ๋อหางตาส่วนล่าง
ใช่ครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามีชื่อเฉพาะหรือเปล่า
ไม่มี งานเขียนคุณเกี่ยวอะไรด้วย ก็ไม่ผิดอะไรนี่คุณแค่เขียนเรื่องสั้น
นั่นแหละครับว่าทำไมผมถึงมาอยู่ที่นี่เนี่ยทั้งๆที่ผมไม่ผิดอะไร
ภายใต้ข้อบังคับ
ครับข้อบังคับ
เพื่อความมั่นคงของชาติความมั่นคงของประชาชนพลเมืองก็แล้วแต่จะเรียก ผมไม่ถือเป็นข้อบังคับด้วยซ้ำ
ครับครับครับข้อบังคับ
ผมเรียกว่าแนวปฏิบัติ
ครับแนวปฏิบัติ
อยู่ภายใต้แนวปฏิบัติเพื่อความมั่นคงของอะไรก็ช่าง คุณไม่ผิดอะไรคุณแค่เขียนเรื่องสั้น
ก็นั่นแหละครับที่ผมคิดนั่นแหละประเด็น